สวัสดีจ้า คูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้เนาะจ้า มาพบกันกับเซลล์แคทนะจ้า เสียงก็จะเป็นแปลกๆ แน่จ้าลูกค้า เซลล์บ่สบายนะจ้า จ้า ตัวนี้จะเป็น LC018 SP นะจ้า เป็นรถมือหนึ่งจ้า โปรโมชั่นเดือนตุลาคมนะจ้า สำหรับลูกค้าเดือนตุลาคมจ้า โปรโมชั่นรับรถปีนี้ผ่อนปีหน้ายังคือเก่าจ้า ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะจ้า ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้เนาะจ้าค่ะ ลูกค้าสิได้รับทองเนาะจ้า ครึ่งสลึงเนาะจ้า ครึ่งสลึงค่ะ แล้วก็รับรถปีนี้ผ่อนปีหน้าจ้า สำหรับลูกค้าชาวไร่อ้อยจ้า ก็จะมีโปรผ่อน ผ่อนจ่ายอีกทีเนาะจ้า จะเป็นรถปี 69 เนาะจ้า ปี 69 จ้า รถของเฮาเนาะจ้า มีหลายรุ่นเนาะจ้า อันนี้จะเป็น LC0 จ้า อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลย แล้วก็จะได้บัตรกำนัลเนาะจ้า 3,000 บาทจ้า สำหรับลูกค้าจองโปรเดือนตุลาคมจ้า แล้วก็ได้ทองครึ่งสลึงจ้า แล้วก็ได้เครื่องมือช่างพร้อมนะจ้าลูกค้าจ้า หากลูกค้าท่านใดเนาะจ้าสนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาเบอร์โทรศัพท์นะจ้า 061-021-8998 จ้า เซลล์แคทนะจ้า เอกสารที่ต้องใช้นะจ้า ตอนนี้ก็สามารถฟรีดาวน์ได้อยู่เนาะจ้า กะใส่บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน คนซื้อคนค้ำประกันจ้า อายุบ่เกิน 70 ปีจ้า เดี๋ยวจั่งใดเนาะจ้า แคทกะสิขอจบในคลิปนี้จ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะจ้า สวัสดีค่ะ